พระเยซูทรงจ่ายเกินราคาเพื่อชำระบาปนั้น
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เชื่อเถอะว่าหนี้ของคุณได้ถูกชำระมากกว่านั้น ฮีบรูบทที่ สิบ ข้อ ยี่สิบสอง ก็ให้เราเข้าไปใกล้ด้วยใจจริง ด้วยความไว้ใจเต็มที่ มีใจที่ได้รับการประพรมให้พ้นจากมโนธรรมที่ไม่ดี และมีกายที่ล้างชำระด้วยน้ำสะอาด
คุณลองจินตนาการถึงเหตุการณ์สมมุตินี้ คุณยืมเงินก้อนใหญ่จากเพื่อนคนหนึ่ง และให้สัญญาว่าจะคืนเงินดังกล่าวภายในหกเดือน เมื่อถึงกำหนดเวลา คุณไม่สามารถคืนเงินให้เพื่อนได้เพราะคุณไม่มีเงินเลย และคุณก็รู้สึกแย่มาก เวลาผ่านไปหนึ่งปี โดยที่คุณยังไม่ได้คืนเงินเพื่อนเลยสักบาทเดียว ตอนนี้คุณรู้สึกฟ้องผิดมาก คุณพยายามหลบหน้าเพื่อนของคุณ เพราะคุณรู้สึกอายและละอายใจมากลองสมมุติว่าเพื่อนสนิทของคุณอีกคนได้ยินเรื่องสัญญาดังกล่าว ด้วยจิตใจที่ดีงามของเขา เขาจึงไปพบเจ้าหนี้ของคุณและกล่าวว่า ฉันได้ยินมาว่าเพื่อนสนิทของฉันติดหนี้คุณอยู่ ใช่แล้วเขาติดหนี้ฉันอยู่ห้าหมื่น นี่เงินหนึ่งแสนฉันจ่ายคืนให้คุณแทนเขา เจ้าหนี้ของคุณตอบว่า ไม่ไม่ไม่ เขาติดหนี้ฉันแค่ห้าหมื่นเท่านั้น เพื่อนสนิทของคุณกล่าวว่า ฉันรู้แล้ว แต่เอาเงินหนึ่งแสนนี้ไปเถิดเพื่อคุณจะไม่สามารถพูดได้อีกต่อไปว่าเขายังติดหนี้คุณอยู่ ตอนนี้หนี้สินของคุณได้รับการชำระแล้ว แท้ที่จริงได้รับการชำระมากกว่าจำนวนหนี้สินนั้นเสียอีก แต่หากคุณไม่รู้หรือไม่เชื่อ หนี้นั้นยังคงติดอยู่ในใจของคุณต่อไป คุณจะยังหวาดกลัวที่จะเจอเจ้าหนี้ และคุณก็จะหลีกเลี่ยงเขา เพราะกลัวเขาจะทวงถามถึงหนี้สินของคุณคุณจำเป็นต้องรู้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงจ่ายราคาเพื่อชำระหนี้ให้กับคุณมากกว่าจำนวนหนี้ของคุณเสียอีก เมื่อพระองค์มอบพระกายและพระโลหิตของพระองค์เอง ซึ่งมีคุณค่าและมูลค่าสูง เพื่อชดใช้ความบาปของคุณ ที่ไม้กางเขนซึ่งพระองค์ทรงสละพระองค์เองนั้น พระองค์ทรงจ่ายราคาเพื่อคุณมากกว่าหนี้ความบาปของคุณเพราะไม่ว่าหนี้ความบาปของคุณจะมากแค่ไหน ชีวิตของพระเยซูก็มีคุณค่าราคาสูงมากยิ่งกว่านั้น แต่หากคุณไม่รู้หรือไม่เชื่อ คุณจะทุกข์ทนเพราะความไม่เชื่อนั้นจะขโมยความเชื่อมั่น ความชื่นชมยินดีและสันติสุขไปจากคุณ คุณจะยังคงมีหนี้สินติดอยู่ในจิตสำนึก แม้ว่าพระเจ้าไม่ทรงถือโทษบาปของคุณแล้ว ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมโรมบทที่สี่ข้อแปด แต่ความบาปนั้นยังคงติดอยู่ใต้จิตสำนึกของคุณและตราบเท่าที่บาปนั้นยังติดอยู่ในจิตสำนึกของคุณ คุณจะไม่มีวันกล้าเข้ามาเฝ้าพระเจ้าอย่างใกล้ชิด ความจริงคือความบาปทั้งสิ้นของคุณได้รับการชำระมากกว่ามูลค่าของมันเสียอีก พระเยซูทรงจ่ายเกินราคาเพื่อชำระบาปนั้น ดังนั้นจงเข้ามาเฝ้าพระองค์อย่างใกล้ชิด ด้วยชีวิตที่ตระหนักว่าคุณปราศจากบาปแล้ว
เมื่อพระเยซูทรงเสียสละพระองค์เองเพื่อชำระความผิดบาปของคุณ พระองค์ทรงจ่ายเกินราคาเพื่อชำระบาปนั้น ดังนั้นจงเข้ามาเฝ้าพระองค์อย่างใกล้ชิดด้วยการตระหนักว่าคุณปราศจากบาปแล้ว
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับการจ่ายราคาเพื่อชำระความผิดบาปของลูก ลูกขอบคุณพระเยซูผู้ทรงเสียสละชีวิตเพื่อลูก ลูกขอบคุณสำหรับสิทธิพิเศษที่ลูกสามารถใกล้ชิดพระองค์ได้ทุกเวลา โดยไม่มีความบาปใดกั้นขวางอีกต่อไป ลูกอธิษฐานด้วยหัวใจขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน